สวัสดีครับชาวชิบเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War of the Vision Final Fantasy นะครับตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าวันนี้จะทำเป็นคลิป PVP นะครับซึ่งเป็นทีมที่จัดไว้เพื่อ ที่เป็นคนที่ ทีมที่คนหลายๆคน เคยแนะนำมาแล้วนะฮะ <laughs> ก็คือบอกว่าทำไมไม่จัดเคนกับกาเซล่าคือตอนนั้นนะทำไมถึงไม่จัดเคนกับกาเซล่าแล้วก็ Warrior of Light ที่เป็นแท้งหนึ่งทีมก็เพราะว่า คือก่อนหน้าเนี้ย ผมยังไม่มีการ์ดไททันเลยฮะแล้วก็การ์ด Demon War ก็ยังไม่ 99 แล้ววันเนี้ยจริงๆการ์ดไททันเลเวล 85 แล้วแต่ว่าผมเองเนี่ยเพิ่งเห็นว่า Demon War ผมก็ยังไม่ 99 เพราะนั้นวันนี้ก็เลย จะยังไม่เอา ยังไม่ทำคลิป PVP ครับขอเลื่อนไปก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมอยากให้การ์ด Demon War มันเลเวล 99 ก่อนเดี๋ยวไปลงอาจจะเป็นวันพฤหัสก็ได้ครับเพราะว่าอาทิตย์นี้ก็ ว่างๆนิดนึงฮะแต่จริงๆมองเรื่อง rate ด้วยฮะเพราะฉะนั้นพอมาพูดถึงเรื่อง rate นะ ถึงเนอไม่เชื่อผม ก็คือ โซออฟธรรมศาสตร์นะครับเมื่อวานผมพูดไปว่าผมอยากจะทำเป็น type magic แต่ว่าคุณภูริทัศน์เขามาทักผมหลังไมค์ฮะเขาบอกว่าเฮ้ย ลืมไปหรือเปล่าว่าของ ไอเทมที่มันเป็น secondary อะครับมันจะบวก stat แค่ครึ่งเดียวซึ่งผมก็ลืมไปจริงๆฮะเพราะว่า ผมลืมไปว่าเราจะต้องใส่อาวุธอยู่แล้วแล้วตรงเนี้ยคือ stat ที่ออกอะ output มันจะออกมาแค่ครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นแปลว่าตรงเนี้ยถ้า type magic เราใส่ไปร่วมกับอาวุธที่บวก magic ที่มากกว่าเนี่ยมันจะบวกแค่60และตรงเนี้ยมันจะบวกแค่30เพราะฉะนั้นแปลว่า2 type เนี้ยมันต่างกันจริงๆแค่30เท่านั้นเองเพราะคงไม่มีใครที่เอา Soul of ธรรมศาสตร์เดี่ยวๆไปใส่โดยที่ไม่ใส่อาวุธละมั้งนะแต่ว่าถ้าใครคิดว่าจะใส่แค่อันนั้นอันเดียวแล้วไม่ใส่อาวุธอ่ะก็ทำ magic ไปเลยก็ได้แต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่มีใครทำแบบนั้นอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นในเมื่อ type barrier มันบวกสปิริตถึง12เราก็เลยจึงควรจะ ทำเป็น type barrier ไปเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้มันมีป้องกัน Magic Resistance 8% แล้วก็ยังมีป้องกัน Magic Resistance Penetration อีก10ด้วยเพราะฉะนั้น ผมก็เลยมองว่ามันเป็นของที่เหมาะสำหรับตัวแทงเวทแบบจริงจังไปเลยอย่างเช่นเลนหรือ Spellblade หลายๆตัวที่มันเป็นตัวแทงเวทนั่นเองนะฮะ แป๊บนึงฮะเพลงดังขึ้นมาอีกแล้ว นั่นแหละฮะนั่นแหละฮะก็เลย เนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยแหละ <laughs> ผมก็เลยมองว่าเมื่อวานแหละที่พูดว่าเอ้ยผมจะทำ magic อ่ะผมเปลี่ยนใจละผมเปลี่ยนไปทำ barrier ดีกว่าแล้วผมเก็บไว้ให้ตัวแทงเวทดีกว่าครับเพื่อป้องกัน meta เวทในอนาคตที่จะมาถึงนะครับส่วนอีเวนต์ฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ผมไม่ได้ตามเท่าไหร่ผมไม่รู้ว่าโอเมก้าตัวเนี้ยครับที่มัน ref มาจาก Final 14เนี่ยมันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเรารอดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ตัวเนี้ยมันมาจาก Final 14 แน่นอนนะครับโอเมก้าที่หน้าตาอย่างนี้พร้อมกับไอจอทีวีที่เป็นยื่นขึ้นมาอย่างเงี้ยมันคือ นั่นแหละฮะ <laughs> Final 14 ครับ เป็นโอเมก้าก็ใครสนถ้าใครเคยเล่น Final ภาคอื่นๆมา 7 8 อะไรอย่างเงี้ย จะรู้ว่า Omega Weapon อ่ะ มันหน้าตาไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมล่ะ มันหน้าตาแบบนี้ มันหน้าตาประมาณนี้ นี่ครับ ซึ่งมันใช้ reference เดียวกับ Ultima Weapon ในภาคอื่นๆด้วยนั่นเอง แต่โอเมก้าใน Final 14 เนี่ยมันคือตัวนี้เลยฮะ ถ้าเรา search ดูจริงๆฮะ นี่ฮะ นี่ครับ หน้าตามันเป็นแบบนี้ฮะ ก็คือคล้ายแบบเดียวกันเลยฮะ นี่รู้รูปนี้ชัด เอ๊ะรูปไม่เห็นอีก นั่นแหละ แต่มันคือตัวเดียวกันแหละ จริงๆมันมีไอ้ ลูกกระตายอยู่ข้างบนตรงนี้ด้วย แต่มันตัดไป มันก็คือตัวเดียวกัน ผมก็เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะ ทาง JP เป็นยังไง <laughs> ผมว่าอีเวนต์เขาเป็นยังไงนะ แอบดูนิดนึงได้ไหม คือคลิปนี้ก็เลย วันนี้ก็เลยเป็นวันที่ค่อนข้างฟรีนะครับ ไม่รู้จะอัพอะไร เพราะว่าข้าม PVP ไปก่อน เนี่ย โอเมก้ามานะครับ ไม่ limited มาก ใช่ไหม แอบแปลสิ Translate to English สิ แอบดูนิดนึงฮะ Slashing Summon Rank 1 เหรอ <laughs> เดี๋ยวขอดูหน่อยฮะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ทำไมถึง เป็น slash เบอร์1นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน มี slash attack up 15 นะครับ แล้วก็มี Dragon Killer Light Killer Attack up อีก 20% นะครับ ก็ไม่แปลกอะที่เขาจะดันมันเป็นแบบนั้นนะฮะ มี Evasion มี Hit Rate ปกตินะฮะ มี Light Resistance ก็เป็นตัวที่ดีครับ แล้วตัวนี้ไปได้ถึงเลเวล 99 หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เป็นตัวที่เก่งนะครับ โอเมก้านะครับ แล้วข้ามไปก่อนครับ ยังไงก็ยังไม่มาถึงเราอยู่แล้วครับสำหรับ โอเมก้านะครับ อีกสักพักหนึ่งใหญ่ๆ นั่นแหละครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะยังไม่ทำ คลิป PVP นะครับขอข้ามไปก่อนสำหรับ raid ในวันพรุ่งนี้เมื่อวานผมบอกว่ามันมีหรือเปล่านะ ตัวธนูน้ำแข็งไอตัว missile น้ำแข็ง ผมก็ลืมไปว่าคำว่า missile มันรวมถึงธนูด้วย ซึ่งก็คือโรซ่านั่นเองนะฮะ ก็คือเขาเป็น raid ที่เกิดมาเพื่อ Final Fantasy 4 ที่จะจบไปนั่นเองฮะ แล้วก็ ล่าสุดมีวิกตอร่าออกมาใช่ไหม เป็น job เป็น sniper ใช่ไหมล่ะ ผมก็คิดว่าจะลัดมานะครับ ต้องมาพร้อมๆกันกับอาทิตย์หน้าแน่ๆเลย เพราะนั้นอาทิตย์หน้าก็เป็นไปได้ว่าจะมีลูเซีย มี เอ้ยไม่ใช่ลูเซีย ลูอาธาก็อาจจะยังไม่มาเหมือนเดิม เพราะว่าก็ถ้าตัวเก่ายังอยู่2อาทิตย์อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมี2ตัวแล้วก็จะมีตัวใหม่อีก2ตัวอย่างเงี้ยมันก็คงจะลากๆยาวๆไปนะครับหรือไม่ก็เขาอาจจะเอามาเชอรี่ออกแล้วเอาลูอาท่ากับไอตัวใหม่เข้ามาก็ได้เพราะว่ามันก็2อาทิตย์พอดีใช่ไหมล่ะปกติมันก็ประมาณนี้แต่ว่าก็ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงคริสต์มาสมันอาจจะลากยาวไปเลย4ตัวก็ได้นะครับมันก็โอเคไม่ได้แย่เท่าไหร่ นะ ผมก็เลยพอผมไม่ทำ PVP แล้วผมก็เลยเอ๊ะผมจะทำอะไรต่อดีอย่างนี้ <laughs> อ่ะ เอาก็เป็นว่ามานั่งพูดคุยกันเล่นๆแล้วกันเนาะ เรื่อง Soul of Thamasa นะครับแล้วก็ raid ของมังกร2หัวเนี่ยก็ แนะนำว่าถ้าเล่นได้ก็เล่นนะครับโซออฟธรรมศาสตร์เป็นของที่ดีนะครับเป็นของที่ดีเป็น คืออย่างตอนที่ผมบอกว่า ถามว่าไม่มีได้ไหมไม่มีก็ได้แหละแต่ว่าของกันเวทที่เป็น accessory อ่ะ ผมว่ามันดีนะเพราะว่าถ้าสมมติคุณมี Smart Coat ที่เป็น Smart Coat Barrier อยู่แล้วเนี่ยถ้าคุณใส่อันเนี้ยคู่กันเนี่ยมันก็ ไม่รู้มันทับกันหรือเปล่าแต่ว่าที่แน่มันกันการโดนเจาะเกาะด้วยนะ ผมว่ามันเป็นของที่ดีควรจะมีไว้แหละอย่างน้อยมันก็เป็น accessory นะครับ แล้วก็สมมติว่าถ้าใส่ช่องนี้เป็น accessory มันไม่ใช่ดิมันใส่คู่กับ Smart Coat Barrier ไม่ได้มันเป็น accessory ตรงนี้แล้วคุณสามารถไปใส่เสื้อ ไปใส่ equipment ที่เป็น Thrustmaster ที่มันไม่ค่อยบวกสปิริตได้นะครับอย่างเช่นผมพูดมาตลอดว่าไอ้ Thrustmaster ที่มันเป็น Armor นะครับ Thrustmaster ที่มันเป็น Armor เนี่ยมันมีข้อเสียเยอะตรงที่ว่า มันอะ ต่อให้มันมีสปิริตมีอะไรเนี่ยมันก็จะไม่บวกบรรทัดล่างตรงนี้ซึ่งมันได้ skill ไงเพราะฉะนั้นการมี Soul of Thamasa สั่งหนึ่งอันเนี่ยมันจึงดีครับดีเพราะอะไรเพราะว่า มันอยู่คู่กันกับอย่างชุดอาร์เกตอย่างเงี้ย นี่เห็นไหมมันใส่ shield ใส่ protect ให้ตัวเอง3 turn ใช่ไหมแล้วมันก็ยังมี Soul of Thamasa ที่กันเวทให้อีกหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันก็คือหรืออย่างเราจะใส่อย่างเงี้ยอย่าง Luna Verse ของ เมดิน่าอย่างเงี้ยที่บวกสปิริตแล้วเนี่ยมันก็ ทับกันไปอย่างเงี้ยมันก็ช่วยให้การเวทได้มากขึ้นอะไรแบบนั้นนะครับแล้วมันก็ยัง buff ตัวเองได้ด้วยซึ่งมันเป็นการ เหมือนสามารถใช้ skill ของชุดเกราะหลายๆอันที่เราเคยคิดจะใช้แต่ไม่ได้ใช้ขึ้นมาก็ได้ครับอย่างเงี้ยฮะเห็นไหม ซึ่งแล้วถ้าเกิดใส่คู่กับของที่มีสปิริตอยู่แล้วมันก็จะถึงมันจะหารก็เหอะหรือเปล่ามันก็ไม่เป็นไรอยู่ดีอ่ะมันก็ยังใช้งานได้อยู่ดีนะฮะหรือจะไปใส่กับคู่กับของที่เป็นบวก defense อย่างเงี้ย อะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็จะช่วยเราได้เยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่า ผมก็เลยจากที่ปกติอะผมเทพวกของอื่นไปอะแต่รอบนี้ผมคิดว่าผมจะไม่เทนะครับเพราะอย่าง Platinum Helm ถามผมว่าผมไม่มีได้ไหมผมไม่เดือดร้อนนะ หรืออย่างคาตานะแรดเวลผมไม่มีผมไม่เดือดร้อนนะผมไม่เล่นก็ได้แรดเวลอะไรเงี้ยแต่ว่าโซทำภาษาผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่มีผมอาจจะเดือดร้อนก็ได้ <laughs> ประมาณนั้นนั่นเองนะฮะ นะ แล้วก็อย่าลืมซื้อของในช็อปกันด้วยนะครับ นี่ แลก shard ของตัวละครได้นะครับถ้าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้ซื้อเยอะเพราะว่าผม ไม่อยากเติมตังค์มากขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วก็ Final 4เนี่ยกำลังจะหมดแล้วนะครับ ใครยังเก็บคายไม่ครบก็คือโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ ในวันนี้จนถึงพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมซื้ออันนี้ด้วย นี่ ซื้อวันละ1อัน มี5อันแหละ ก็แลกได้5 shard นะครับ ตรงนี้ก็ เนี่ยมีไหวเท่าไหร่เอาเท่านั้นแหละ ผมก็ไม่ได้ซื้อ จนหมดนะครับ ผมซื้อไปแค่ 1,000 เพศนะครับ ผมเอาแค่ 40 อันเพื่ออัพ ผมเอาไปอัพการ์ด ผมเอาไปเลือก shard ไตตัน ซึ่งถามว่าคุ้มไหมจริงๆเลือก shard ไตตันขาดทุนนะ แต่ผมก็ ด้วยความขี้เกียจของผมเองฮะ ผมก็เลยเลือก shard ไตตันอันนี้มานะครับ <laughs> ซึ่งจริงๆมันขาดทุนนะครับ ทำให้ผมอัพไปเลเวล 85 ได้ แต่ว่าผมอยากได้ไตตันมากจนซะผมยอมจ่ายก็ได้ ซึ่งจริงๆอ่ะ ถ้าผมเอาไปเลือก shard ตัวละครจริงๆมันดีกว่านะครับ โดยเฉพาะพวกตัว limited อย่างเช่นมาเชอรี่หรือ รามาดาที่เป็น limited อยู่ในตอนนี้นะฮะ คลิปวันนี้ก็เลยรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีสาระอะไรเท่าไหร่ แต่จริงๆอ่ะเราพูดกันถึงเรื่องเหมือนเป็นรีวิวโซออฟทาบาสานนั่นแหละฮะ ว่า พรุ่งนี้จะมาแล้วคุณจะฟาร์มไหม ผมมองว่าฟาร์มเหอะถ้าไหว แต่ถ้าไม่ไหวหรือใครไม่มีตัวละครจริงๆเนี่ย ก็สู้ๆนะครับ ก็ ผมไม่รู้ แล้วก็ตัวมังกรสองหัวเนี่ยไม่สามารถใช้ Steal Time ได้นะครับ หลังๆ raid เนี่ยเขาพยายามจะไม่ให้เรา Steal Time ได้ แต่ว่าใช้ slow ได้ เพราะฉะนั้นยังไงคายอ่ะก็มี slow อยู่แล้วใน limit break อยู่แล้วฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เก่งอยู่แล้วฮะ ทุกคนก็เตรียมพร้อมให้ดีแล้วกันสำหรับ raid วันพรุ่งนี้ ผมคิดว่าผมน่าจะฟาร์มโซธรรมศาสตร์ไว้สัก1อันนะ สำหรับผมนะ อันเดียวผมก็แย่แล้วฮะ ผมไม่สามารถทำ2อันได้ละ <laughs> burnout ครับ <laughs> จะแย่เอาครับสำหรับเพลงวันนี้เป็นเพลง Return to Oblivion Version Piano Solo นะฮะ Return to Oblivion คืออะไร ก็คือ raid E8S ของ Final Fantasy 14 นะฮะ เป็นเพลงหนึ่งเพลงของชิวานั่นเองครับ เป็นเพลงที่เพราะ มากๆเลย ใครอยากฟังลองไปหาฟังดูนะครับ Return to Oblivion Final Fantasy 14 นะครับ เวอร์ชัน Full เพราะมากๆครับ เป็น J-Rock ที่ดีครับ คือเคยคิดจะเอาเพลงของ Final 14 หลายๆเพลงมาเปิดในคลิปนะ ในคลิป PVP แต่ว่าส่วนใหญ่มันมีเสียงร้องไง เพราะมันมีเสียงร้องแล้วพูดแล้วมันตีกัน ก็เลย ยากที่จะใช้นะฮะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันว่าเพลงไหนเอามาใช้ได้บ้าง ช่วงนี้ผมก็ไปหยิบเพลง Final 14 มาใช้พอสมควรเลยฮะ โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ จั่วอันนี้สักทีแล้วกัน จั่วที่ นี่ เปลี่ยนเพลงเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแหละ มีตั๋วจั่วได้นิดหน่อยครับ เนี่ยทำไมผมถึงมี 40% ผมบอกเลยผมไม่ได้จั่วได้ UR นะผมลืม ไปสนิทเลยว่ามีอันนี้ให้จั่วผมจั่วแต่ ไอ้นี่ <laughs> อย่าลืมจั่วแบบผมกันนะ <laughs> เศร้าเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ถือว่าเป็นคลิปรีวิว โซลออฟทามาสะ กันแล้วกันเนาะ มีนี่5ใบครับ เอาสักหน่อย ดูซิว่าจะได้อะไรดีๆไหม <laughs> ตลอดอะ หมุนไหม ถ้าไม่หมุนเราก็สคิปไปเลยครับ นี่ ซาเลีย <laughs> ได้2ใบก็ดีแหละครับ ซาเลียอีกแล้ว จะมีคนยังไม่มีซาเลียไหม ซาเลียเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่ TMR ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามก็ควรจะมีไว้นะครับ ควรจะมีไว้นะครับ TMR ของนางยังไงก็ใช้ได้กับตัวเวททุกตัวแน่นอนใน PVP นะครับ โอเค จบคลิปนี้แล้วกันครับ สำหรับคลิปรีวิว โซลออฟทามาสะ ผมจะตั้งคลิปนี้ว่าคลิปรีวิว โซลออฟทามาสะ กันแล้วกัน <laughs> โอเคจ้า 13 นาที บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ